สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าประกันราคาข้าวกับรับจำนำข้าวอย่างไหนดีกว่ากัน ท่านผู้ชมครับ ผมได้เขียนบทความสรุปเปรียบเทียบ โครงการประกันราคาข้าวกับโครงการรับจำนำข้าว ลงในเว็บไซต์ kaninboonsuwan.com โดยได้เปรียบเทียบใน 6 ด้านด้วยกัน ดังต่อไปนี้คือ 1. การขาดทุน 2. ข้าวเปลือกในมือรัฐ 3. การเพิ่ม GDP ของประเทศ 4. การสร้างความมั่นคงในชีวิตให้แก่ชาวนา 5. ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของชาติ และยุทธศาสตร์ด้านการเป็นครัวของโลก ท่านผู้ชมครับ ผมจะเอามาพูดในรายการนี้เพียง 4 หัวข้อดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกคือ เรื่องการขาดทุนนั้น โครงการประกันราคาข้าว เงินที่ขาดทุนไม่ตกถึงมือชาวนา แต่ไปตกกับพ่อค้าคนกลางผู้ส่งออกและโรงสี ที่สำคัญเมื่อรัฐขาดทุน ชาวนาก็ขาดทุนด้วย ผู้ที่ได้กำไรทุกปีจนเคยตัว ก็คือพ่อค้าคนกลางผู้ส่งออกและโรงสี ด้วยเหตุนี้พ่อค้าคนกลางผู้ส่งออกโรงสี หรือแม้แต่ธนาคารพาณิชย์ และพรรคการเมืองบางพรรค จึงชอบการประกันราคาข้าวมากกว่าการรับจำนำข้าว ส่วนโครงการรับจำนำข้าว เงินที่ขาดทุนเกือบทั้งหมด ตกถึงมือชาวนา ที่สำคัญเมื่อรัฐขาดทุน ชาวนาไม่ขาดทุน แถมมีกำไรตามสมควร และถึงแม้พ่อค้าในทุนโรงสีและผู้ส่งออกจะขาดทุนบ้าง แต่ก็เป็นเพียงแค่ขาดทุนกำไร เพราะฉะนั้นการขาดทุนหรือกำไรในโครงการรับจำนำข้าว จึงไม่ใช่ดัชนีชี้วัดความล้มเหลว หรือความสำเร็จของโครงการ ผลประโยชน์ที่ชาวนาได้รับโดยตรงและทันท่วงทีต่างหาก ที่แสดงถึงความสำเร็จตามเป้าหมายคือ ยกระดับรายได้และความเป็นอยู่ของชาวนา เรื่องที่สองข้าวเปลือกในมือรัฐ โครงการประกันราคาข้าว ข้าวเปลือกไม่ได้อยู่ในมือรัฐ แต่อยู่ในมือผู้ส่งออกโรงสีและพ่อค้าคนกลาง ส่วนที่ยังอยู่ในมือชาวนาก็มักจะถูกกดราคา และหักค่าความชื้นสูง ด้วยเหตุนี้ อำนาจต่อรองของทั้งรัฐและของชาวนา จึงมีน้อยกว่าการรับจำนำข้าว ส่วนโครงการรับจำนำข้าว ข้าวเปลือกเกือบทั้งหมดอยู่ในมือรัฐ ทำให้รัฐมีอำนาจต่อรองกับผู้ซื้อในต่างประเทศรวมทั้งพ่อค้าผู้ส่งออกและโรงสี ด้วยเหตุนี้อำนาจต่อรองของทั้งรัฐและชาวนาจึงมีสูงกว่าการประกันราคาข้าว เรื่องที่ 3 การเพิ่ม GDP ของประเทศ โครงการประกันราคาข้าวนั้นเนื่องจากรายได้เกือบทั้งหมดตกอยู่กับผู้ส่งออกพ่อค้าคนกลางและโรงสี ซึ่งเป็นเพียงคนกลุ่มเล็กๆที่ใช้จ่ายเงินประเภทมือเติบ และเงินทองที่ใช้จ่ายเกือบทั้งหมดรั่วไหลออกนอกประเทศ จึงไม่ก่อให้เกิดการกระตุ้นให้มีการลงทุนขั้นพื้นฐานหรือเกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคของประชาชนส่วนใหญ่มากนัก ไปเน้นในเรื่องอุตสาหกรรมสินค้าฟุ่มเฟือยและอสังหาริมทรัพย์ระดับหรูมากกว่า จึงไม่ทำให้ GDP โดยรวมของประเทศเพิ่มสูงขึ้น เพราะชาวนาซึ่งเป็นประชากรจำนวนมากได้เงินไม่เพียงพอแก่การจับจ่ายใช้สอยและการลงทุนในปีต่อๆไป ส่วนโครงการรับจำนำข้าว เนื่องจากรายได้ของชาวนาทั้งประเทศเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนมากและแน่นอน ตกปีละหลายแสนล้านบาท เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ชาวนาจับจ่ายใช้สอยจะหมุนเวียนอยู่แต่ภายในประเทศและกระจายตัวออกไปทั่วทุกพื้นที่ทุกชุมชน แม้ในชนบทห่างไกล จึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเงินทุนหมุนเวียนโดยรวม พร้อมทั้งผลักดันให้เกิดการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐาน ในการดำรงชีพซึ่งนอกเหนือจากปัจจัย 4 แล้ว ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายและความบันเทิงเริงรมย์เล็กๆน้อยๆระดับชาวบ้านกระจายออกไปในทั่วภูมิภาคอย่างมากมายมหาศาลอีกด้วย และเรื่องที่ 4 การสร้างความมั่นคงในชีวิตให้แก่อาชีพชาวนา โครงการประกันราคาข้าวไม่สามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตให้แก่ผู้ประกอบอาชีพชาวนาได้ เพราะมองไม่เห็นความหวังว่าจะลืมตาอ้าปาก หรือหลุดพ้นจากภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวได้อย่างไร พอมีลู่ทางไปประกอบอาชีพอื่น ก็ขายที่ขายนาไปทำอย่างอื่น ละทิ้งอาชีพชาวนากันจนหมด ที่เหลืออยู่ก็เป็นลักษณะสังกตายขาดความมั่นคงในชีวิตเพราะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นกับความเมตตาของพ่อค้านายทุนลมฟ้าอากาศ และราคาข้าวในตลาดโลก ไม่มีหลักประกันในคุณภาพชีวิตและสุขภาพอนามัยของครอบครัว ส่วนโครงการรับจำนำข้าว ทำให้ชาวนาและครอบครัวมีความหวัง และมีหลักประกันว่าทุกปี พวกตนและครอบครัวจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ทำให้การจับจ่ายใช้สอย และสามารถชำระหนี้สินให้เป็นไทยแก่ตัวได้ ที่สำคัญทำให้ชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพอนามัยของชาวนาและครอบครัวดีขึ้นเป็นลำดับ ดังนั้น ถึงแม้โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งได้ดำเนินการมา2 ปีแล้ว จะถูกโจมตีและขัดขวางอย่างหนัก จากหลายๆฝ่ายก็ตาม รัฐบาลก็ไม่ควรหวั่นไหว ต้องเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่น มีอะไรบกพร่องรั่วไหล ก็แก้ไขและอุดช่องโหว่ทั้งป้องกันการทุจริตอย่างเต็มที่ อย่าได้ถอดใจถึงขนาดยกเลิกโครงการนี้ แล้วที่มีข่าวว่าจะลดราคารับจำนำข้าวเหลือ ตันละ 12,000 บาทนะ ขอร้องเถอะครับ อย่าทำเป็นอันขาด เพราะถ้าทำเช่นนั้นเท่ากับรัฐบาลยกธงขาวยอมแพ้ ลอยแพชาวนานะครับ ยืนไว้ที่ 15,000 บาทนะดีแล้ว ส่วนที่ว่าทำไปแล้วขาดทุนกว่าแสนล้านบาทจึงถูกโจมตี ก็ไปหาทางลดการขาดทุนสิครับ ไม่ใช่มาลดราคารับจำนำข้าว มันไม่ถูกเรื่อง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าประกันราคาข้าวกับรับจำนำข้าวอย่างไหนดีกว่ากันก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ